นี่นะครับวัดข้างหน้าเรา วัดวิปัสสนาดราวัน ชื่อโคตรยาวเลยนะครับ เรียกสั้นๆว่าวัดป่า นี่เราจะมาทำไม
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกับช่องก้องไรเดอร์ Channel เหมือนเดิมนะคะ เราก็มีนัดกับเพื่อนว่าพรุ่งนี้เราจะไปทำบุญถวายเอ้ยทำบุญถวายสังฆทานกันนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะไปเติมน้ำมันกันก่อน แล้วก็จะไปเติมเติมลมละลมเฮ้ยเติม
จะไปเล่นพันกันเหรอ
เติมลมยาง ทุกคนทุเรียนที่รัก
เร็ว
ทุเรียน
ปนเลยไหมปนทุเรียนเลยไหม
อยากกินทุเรียนอีกแล้วอ่ะทุเรียนแพง
ปนปนเลยไหม นะครับตอนนี้เราก็ถึง โลตัสแล้วนะครับ โอ้ย ตอนนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปซื้อ สังฆทานนะครับ เพื่อที่จะไหว้พรุ่งนี้นะครับ ถวายสังฆทานวันพระพรุ่งนี้ โอเค ไป เราจะมาหาซื้อของไว้ไป ถวายสังฆทานพรุ่งนี้นะครับ ก็ไปดีไฟ หลอดไฟ จะได้มีแสงสว่าง
ใช่
ในชีวิตเข้ามา
เวลาเราเจอปัญหาเราจะก็ได้แบบมองเห็นทางสว่าง
<laughs>
แต่แดนสวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เวลา
อันนี้
แปดนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีนะคะ อันนี้ก็คือแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยว สภาพผมคือมันมาก เดี๋ยวจะไปทำการสระไดที่ร้านเพื่อนนะคะ ก็เดี๋ยวตอนนี้เราก็มุ่งหน้าไปบ้านบ้านน้ำตาลนะคะ เพื่อ ก็คือนัดกันไว้ว่าจะไปทำบุญถวายสังฆทานกัน ซื้อของอะไรมาเรียบร้อยแล้ว
ง่วงนอนนั่น บอกว่าตื่นสายปลุกแต่เช้าเลย
เอออยากตื่นสายๆไปไงล่ะ หกโมงยังไม่เจ็ดโมงเลยตื่นแล้ว
ไม่แหละมากวนเขาอ่ะก็รอเลย
เขาไม่ได้กวนก็มันตื่นเองเนาะ
ตื่นมาก็ตื่นไปวะมาปลุกเขาทำไม โอเคนะครับทุกคนนี่ก็สวัสดี เช้าวันใหม่ด้วยนะครับ ตื่นมาแบบ ปวดหัวมากเลยตอนนี้จริงมองตรง ตอนนี้เราก็ออกเดินทางแล้วนะครับผม เราจะไป บ้านเพื่อนก่อนนะครับ ไปบ้านเพื่อนก่อน เราจะไปถวายสังฆทานด้วยกันนะครับ ทำบุญหน่อยนะฮะ ช่วงนี้ ไปเที่ยวไม่ได้ก็ ไปวัดอย่างเดียวนะ <laughs> ทำบุญโอเคเจอกันนะครับ let's go
สาขาในเมือง
แฟรนไชส์ไง
ใช่ไหม
อืม
ที่มันอยู่ตรงโรงพยาบาลอ่ะ
ไป
สัมภาระ
ได้อยู่
ได้ไหม
ได้
ไปทางไหนอ่ะบอกทางหน่อย
ตรงไปเลย ตรงอย่างเดียว
อย่างเดียว
ใส่แมสด้วยนะจ๊ะทุกคน
นี่
แจนแจนเยอะกลับมากับทรงผมทรงใหม่จ้ะ
จังหวัด
สระผมไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> ทำสวยก่อน อันนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปไปวัดแล้วนะคะ
วัดอะไร
วัดอะไรนะตาล
วัดวิปัสสนาพนาวัน
ชื่อยาวเกิน
วัดป่า
สั้นสั้นเกิน วัดป่าจบ นี่นะครับวัดข้างหน้าเรา
วัดวิปัสสนาพนาวัน
วัด วิปัสสนาดราวัน ชื่อโคตรยาวเลยครับเรียกสั้นๆว่าวัดป่า
สั้นจริงยาวจริง
นี่ครับ โอเคนะครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง วัดเรียบร้อยแล้ว
แมสอันนี้บางมากเลย
เราต้อง ใส่แมส ด้วยนะครับ
มีอย่างอื่นอีกไหม
ไม่ แค่นั้นแหละ แล้วก็น้ำแพ็คนั่นเอง
ไม่
แกก็เอาของแกลงนั่นแหละ
เอาทั้งแพ็คเลยเหรอ เอาทั้งแพ็คเลยเหรอ
ใช่น้ำแพ็คนี่น้ำกดเราก็มีนี่
โอเค let's go เจอกัน โอเค นะแพ็ค ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงวัดแล้วนะครับ
อันนี้เอาได้ไหม
ได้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  ยะถาวาริวหาปุราภริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิทิตังปฏิตังตุมหัง ขิปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังฆปา จันโทปนาระโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภาวะอภิวาทนาสีลิสสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังภะลัง อายุโทภลโททีโรวันนโทปฏิภาณโทสุขัสสะทาตาเมธาวี สุขังโสอธิคาจติอายุงทัตวะพลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโททีคายุยะสวาโหติยัตถยัตถุปปัสสติติ มีท่านทิ้งเลยเนาะ
จ้า
น้ำ
เรียบร้อย แล้วบอกเสร็จแล้ว
อ่ะ
เสร็จแล้วก็ถวายสังฆทานเนาะ
ถ่ายรูปแล้ว ถ่ายแล้วหรือยัง
แล้วก็เอาน้ำไปรดต้นไม้
อ่า
ปลา หลวงตายังกินไม่เสร็จ ก่อกวน
เออโอเคนะ
อ๋อเอาน้ำ ต้องไปรด เดี๋ยวค่อยเอาเข้ามาคืน
ตัวใหญ่นี่แหละ
ไปกินสัน
จัดการ
ไหนเนาะ มาเด้อปู่ตายายที่ล่วงลับไปแล้วญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้ว
พูดหน่อย
มณะยายบานปุชเลย พ่อวัตวัฒน์มุจริน นายโกวิทสุขสงวนญาติพี่น้องแก ทำบุญไปให้เด้อมารับส่วนบุญส่วนกุศล เทวดาประจำตัวเจ้ากรรมนายเวร โอเค สุขกายสบายใจ
สบายใจค่ะ เป็นคนเรียบร้อยเข้าแต่วัด ฟังแต่พระ สวดมนต์ก่อนนอน
สนาวนะ
ต่อจากนี้เราก็จะไป
หิวข้าว
หิวข้าว ไปกัน
เรียบร้อย
เสร็จสิ้นอีกหนึ่งภารกิจ
เสร็จสิ้น ขอนิยามสั้นๆ คลิปนี้หน่อย
นิยามสั้นๆเหรอ
อืม
สุขกายสบายใจ
อืม
ได้บุญด้วย สาธุ
ขอให้ลูกประสบ
อืม
สมหวังดังใจหมาย
คิดหวังสิ่งใดสมดังใจปรารถนา คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง คิดโชคลาภให้ได้โชคลาภ คิดมีสามีก็ขอให้ได้สามี <laughs> คิดมีลูกก็ขอให้มี ขอให้ได้ลูกในเร็วๆวัน ค่ะทุกคนเมื่อกี้เราก็ไปทำบุญถวายสังฆทานเรียบร้อยแล้วนะคะ สุขกายสบายใจ ขอให้บุญ การทำบุญถวายสังฆทานคราวนี้นะ ได้แผ่ไปถึงทุกๆคนที่เราได้เรียกได้กล่าวถึง แค่นั้น ไว้มีโอกาสเราถ้าวันหยุดวันไหนอีก มีโอกาสที่จะเอ่อมาทำบุญแบบนี้อีก ก็คือปกติแล้วถ้าเราหยุดอะเราก็จะมาเนี่ยมามันก็ต้องมามาได้ทำบุญบ้างอะไรเงี้ยเหมือนรอบที่แล้วเราก็ไปทำบุญถวายโลงศพรอบนี้ก็เลือกที่จะมาถวายสังฆทาน หยุดหนึ่งครั้งก็ขอให้ได้ไปสะสมบุญ สะสมบุญไว้นะทุกคน เพราะว่าชีวิตคนเราไม่รู้จะเป็นยังไง วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ กับการมาทำบุญถวายสังฆทาน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย